สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งถือได้ว่าจะเป็นตัวอย่างของการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีให้กับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine คุณชาตรี ศิริเมฆา และคุณวราภรณ์ เหลือสาครครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ คุณชาตรีและก็คุณวราภรณ์ทั้งสองท่านมีชื่อ
ครับ
ค่ะ
เล่น คุณ
ผมชื่อปุ้ยครับ
คุณชาตรีนี่ชื่อคุณปุ้ย คุณวราภรณ์ล่ะครับ
นุชค่ะ
คุณนุช
ค่ะ
อ่าละครับ เดี๋ยวผมแทนตัวเองว่าคุณปุ้ยกับคุณนุชก็แล้วกันนะครับเรียก
ครับผม
ผมผมเองเนี่ยพวกเราก็จะคุ้นเคยกันเรียกอาจารย์เอกอยู่แล้วก็เรียกได้ตามสบายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยถือได้ว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดเป็นของตัวเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ แต่ก่อนจะมาเข้าสู่เรื่องกิฟฟารีนเนี่ยผมชวนคุยเรื่องราวในวัยเด็กกันสักนิดหนึ่งย้อนอดีตเลย ถามคุณปุ้ยก่อนว่าพื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรและชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ครับคือตัวผมเองก็พื้นเพเกิดที่จังหวัดตราดครับ
ครับ
แล้วก็เป็นลูกคนเดียว
ครับ
ครับไม่มีพี่น้องอะไรเลยแล้วก็พ่อเป็นข้าราชการตำรวจ
ครับ ครับ
แม่เป็นแม่บ้านนะครับชีวิตวัยเด็กก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องลำบากมากเพราะว่า
ครับ
เราอยากอะไรได้อะไรแล้วก็พ่อหาให้หมดนะครับหาให้หมดเลยแล้วก็เรียนมัธยมนะครับเรียนประถมที่จังหวัดตราดหมดเลยนะครับ
แล้วแล้วแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเรากะว่าโตขึ้นเราอยากจะทำอาชีพอะไรเป็นพิเศษ
คือตอนเด็กๆผมคิดอย่างเดียวผมอยากเป็นนักธุรกิจเพราะผมคิดผมอยู่กับชีวิตครอบครัวของราชการตำรวจ
อืม ครับ
เห็นว่ารายได้มันไม่ค่อยมีครับ
ครับ
ใช่แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินคิดที่จะส่งลูกไปเรียนสูงๆก็ไม่มีโอกาสแล้ว
ครับ
แต่ผมยังโชคดีที่เป็นลูกคนเดียว
อืม
นะครับพ่อก็เลยมีกำลังที่จะส่งไปเรียนนะครับ
ครับ แต่พอเราอยากจะเป็นนักธุรกิจแล้วเราก็ต้องเลือกเรียนในสาขาที่จะมาสร้างธุรกิจได้
ใช่ครับ
และไปเรียนทางด้านไหน
พอจบม หก มาปุ๊บผมเองอยากเรียนบริหารธุรกิจมาก
ครับ
แต่เอาไปเอามาคุณพ่อบอกว่าสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์เป็นสาขาที่คุณกำลังต้องการ
อ่า ครับ
ใช่ผมก็ปฏิเสธพ่อไม่ได้
อืม ก็เรียนตามพ่อชอบ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยตัดสินใจเรียนสถาบันราชภัฏลำไพพรรณีแล้วนะครับ
อ่า ครับ จนกระทั่งจบออกมาทางด้านวิเอ่อวิทยาการคอมพิวเตอร์
ใกล้บ้านด้วย ว วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับใช่ครับ
แล้วทำงานที่แรกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไหม
ก็ทำงานที่แรกโดยตรงครับเขียนโปรแกรมโดยตรงเลย
ครับ
ใช่ครับเป็นโปรแกรมเมอร์
เกิดที่ตราด เรียนที่ตราด
เยครับ
ใช้ชีวิตก็อยู่ที่ตราดทำงานที่แรกก็ที่จังหวัดตราดอีกเหมือนกัน
ครับ ที่ที่จันทร์ครับ
ที่จันทร์อ๋อเพราะไปเรียนลำไพพรรณี
ใช่ครับ ใช่ครับอ๋อครับ
อ๋อครับครับ ก็อยู่ละแวกใกล้เคียงหกสิบกว่ากิโลเองนะ
ใช่ครับหกสิบกว่ากิโล
นะครับนี่ถามคุณนุชบ้างดีกว่า
ค่ะ
นี่เขาเป็นเด็กภาคตะวันออกนะ แล้วคุณนุชเป็นคนพื้นที่ที่ไหนตอนเด็กๆชีวิตเป็นยังไงบ้าง
อ่าของ ค่ะนุชก็เกิดที่จังหวัดจันทบุรีเลยอะค่ะ
ครับ
พ่อแม่ก็ทำไร่ค่ะสมัยก่อนทำไร่ยังไม่เป็นสวนนะคะ
ครับ
ตอนเป็นเด็กก็ช่วยพ่อแม่ทำงานตลอดถามว่าลำบากไหมก็ช่วยเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้เสาร์อาทิตย์ก็จะช่วยเข้าไร่ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ซึมซับอ่าความขยันของพ่อแม่ตอนเป็นเด็กนี่พ่อแม่จะไม่ได้ทำงานเหมือนไม่หยุดเลยอะค่ะ
ครับ
เอ่อท่านจะทำทุกวันแล้วก็วันที่ท่านหยุดคือวันที่เหมือนฝนตกเนี้ยท่านถึงจะหยุด
ครับ
แล้วตอนเป็นเด็กก็ตอนเป็นเด็กก็นึกเลยนะคะว่าถ้าเกิดโตขึ้นเนี่ยจะต้องทำงานในออฟฟิศแต่งานแต่งตัวสวยๆนะคะไม่อยากตากแดดเพราะว่ามันร้อน
ครับ อืม
อ่าเรียนจบก็จบที่อำเภอสอยดาวอะค่ะอยู่สอยดาวเสร็จแล้วก็มาเรียนที่ด้วยความที่เราคิดว่าเราอยากทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะก็เลยเลือกเรียนสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ อืม
จะได้ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไม่ต้องตากแดดอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็เลยเรียนที่สถาบันราชภัฏลำไพพรรณีแล้วก็เจอกับคุณชาตรีที่นั่นค่ะ
ครับ ตอนเด็กๆคนนี้เขาฝันอยากเป็นนักธุรกิจ คุณนุชฝันอยากทำอาชีพอะไรนะ
ค่ะ อยากทำเป็นเหมือนกับทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสาวออฟฟิศ แต่ว่าไป่เจอกันที่
ใช
เอ่อ รำไพพรรณีสถาบันราชภัฏ
ใช่ค่ะ
ครับ
รำไพพรรณี
อืม
ก็เรียกว่าปิ๊งรักกันที่นั่นเลย แล้วก็ทำงานที่จันทบุรีเหมือนกันแล้วพอเรียนจบออกมาคุณนุชก็ได้ทำงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอ่าโปรแกรมเมอร์ค่ะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
อยู่หนึ่งปี
ครับ
ค่ะ
คบหาดูใจกันนานแค่ไหน
คบหาดูใจตั้งแต่ตอนเรียนปีหนึ่งแล้วครับ
ครับ
เราเป็นคู่แรกของห้องที่คบกัน
นี่คู่แท้มากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
คู่แท้นะตั้งแต่อยู่
ครับ
คู่เก่า
ปีหนึ่ง นะ ถือว่าทำ ทำบุญร่วมกันมาดีนะครับ
ครับ
แต่พอถึงเวลาปั๊บคบหาดูใจกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะต้องตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ลงหลักปักฐานกันจริงๆจังๆละ
ครับ
ชีวิตมันก็เริ่มไม่ง่าย
ครับ
ตอนเดิมเราก็ยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่
พอจะใช้ชีวิตคู่มันเหมือนมีเรื่องให้คิดเยอะขึ้นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามฝ่ายชายบ้างนะครับ ในชีวิตของการเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย พอหลังแต่งงานปั๊บคิดเยอะขึ้นไหม
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรครับไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเรายังไม่มีลูก
ครับ ครับ
เราใช้เงินกันเก่งทั้งสองคน
อ่าช้อปปิ้งเก่ง
เพราะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราทำอะไรแล้วก็ช่วงแรกๆเริ่มต้นชีวิตจะไม่ค่อยคิดว่าอนาคตต้องการอะไร
อ่า
แค่ทำอะไรก็ได้ที่ให้เรามีเงินเยอะๆใช่และเราไม่ต้องเหนื่อยมากครับ
ครับ แล้วมามาเริ่ม มาเริ่มเปลี่ยนตอน ตอนมีลูกอย่างนี้เหรอ
ครับชีวิตเริ่มเปลี่ยนตอนมีลูกเพราะตอนวัยรุ่นนี่พอได้เงินมาตอนทำงานใหม่ๆนะฮะแล้วก็มาเป็นกิจการของตัวเองเนี่ยตัวผมเองก็ ชอบทานเหล้า
อา
ทานเหล้าทานเบียร์ตอนเย็นทุกวันเลย
อืม
ครับ
ปิดร้านคอมพิวเตอร์ก็ต้องกินเหล้ากินเบียร์
ครับ ครับ มันก็เป็นชีวิตประสาวัยรุ่นอะนะ
ใช่
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้บอกว่าพอทำงานได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้มีโอกาสมา
ค่ะ หนึ่งปีค่ะ
มาทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่
ทั้งทำ คือลงทุนด้วยกันทั้งคู่เลย หรือว่าคุณปุ้ยทำแค่คนเดียว
ค่ะ
ก็พอโชคดีที่เราทำงานคือทำงานที่เดียวกัน
ครับ
จบมาปุ๊บทำงานที่เดียวกัน แล้วพอเราตัดสินใจแต่งงาน แม่ยายก็ลงทุนให้ในการเปิดร้านคอมพิวเตอร์
อา ครับ เป็นยังไงบ้างครับร้าน
เรา เราก็ย้ายมาที่สอยดาวครับ ใช่
มาเปิดร้านคอมพิวเตอร์อยู่ที่อำเภอสอยดาวคำว่าร้านคอมพิวเตอร์นี่มันมีหลายรูปแบบนะจำหน่ายอุปกรณ์
อำเภอสอยดาว ครับ ครับ
เปิดร้านเกม
จะ
หรือทำ ทำอะไรครับ
จำหน่ายอุปกรณ์ซ่อมคอมพิวเตอร์ครับ
ครับ
ใช่ แล้วก็ลงทุนจากเงินแม่ยาย หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจทำกันอย่างจริงจังเพราะเราเรียนมาตรงสาขาคอมพิวเตอร์ด้วย
อืม ครับ
ไม่ได้กังวลเรื่องเงินทุนเลย
ก็คือออกจากงานมาแล้วมาทำด้วยกันทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ไปได้ดีไหมร้านคอมพิวเตอร์ในช่วงแรก
ช่วงช่วงแรกดีมากฮะ
ๆ ครับ
เราสองคนเปิดร้านกันดีมาก เพราะไม่มีคู่แข่ง
ครับ
เราเป็นร้านแรกที่มีของโชว์ในร้าน
อา
เรามีเป็นร้านแรกที่มีคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์เยอะมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะติดครับ
ครับ
ได้ดี
รายได้ก็ดีใช้
ดีมาก ดีครับ
ค่ะ
เงินก็เก่ง
ดีมาก ครับ
ใช่
กิจการก็ดี
ครับ
ค่ะ
แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเขาบอกคนทำธุรกิจเนี่ยประมาทไม่ได้ ช่วงแรก ๆ เราไม่มีคู่แข่งนะ
ใช่
กิจการของเราก็ไปได้ดี ทีนี้
ครับ
สถานการณ์ของร้านเราเป็นยังไงบ้าง นับจากเปิดไปเรื่อยๆ หก เดือนแรก หนึ่ง ปีแรกเป็นไง
ตอนแรกๆก็คนยังไม่รู้จัก
ครับ
พอรู้จักแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ท้ายที่สุดเริ่มมีคนเปิดแข่ง
ครับ
ครับ สถานการณ์เป็นไงบ้างการแข่งขันตลาดคอมพิวเตอร์ที่อำเภอสอยดาวตอนนั้น
ค่ะช่วงแรกก็ยังไม่มียังไม่มีช่วงยังไม่มีคู่แข่งนี่ก็ดีค่ะพอเริ่มมีคู่แข่งก็เริ่มมีการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องมาสต็อกสินค้าเราก็ต้องมาปรับปรุงร้านนะคะ
อา
ก็เริ่มเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกำไรก็ได้น้อยลงแล้วก็ต้องคิดต้องวางแผนอะไรมากขึ้น
ครับ
ค่ะก็เลยจากร้านคอมใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเราต้องขยายอะไรสักอย่างละที่เราจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
ค่ะร้านคอมอย่างเดียวเนี่ยมันชักจะไม่ค่อยพอละ
ไม่พอแล้ว กำไรมันน้อยลงว่า
ค่ะ
ครับ
งั้นเถอะ
ใช่
คือมีคู่แข่งมาแย่งลูกค้ามากขึ้นอะ
ค่ะใช่ค่ะ
หาแล้วไปทำอะไรครับทีนี้
ก็เลยเปิดเป็นร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ
อินเทอร์เน็ตคาเฟ่อีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะคะอยู่ติดติดกันค่ะ
ครับ หากระเป๋าที่สองแล้ว
ใช่
จากร้านจำหน่ายอุปกรณ์รับซ่อมมาเปิดเป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เป็นไปอย่างที่ฝันไหม
ทุกอย่างดีมากครับ เงินเข้ามาเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
จังหวะพอดีที่เริ่มตั้งท้องมีลูกคนแรกพอดี
ครับ
ใช่ครับ ก็เลยว่าเราเริ่มโตขึ้นแล้ว
อืม
เราเริ่มใช้เงินในทางที่จำเป็นมากขึ้น
ครับ พอมีลูกปั๊บเริ่ม
ครับ
ใช่
คิดหน้าคิดหลัง
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเจ้าของกิจการถึง สอง กิจการ
ครับ
ก็น่าจะถือว่ามีความรับผิดชอบอยู่สูงพอสมควร ทีนี้การใช้ชีวิตในฐานะของเจ้าของกิจการเนี่ย พอจะสรุปให้ฟังได้ไหมครับว่าเราต้องมีเทคนิคของการบริหารกิจการยังไงบ้าง เป็นทั้งเจ้าของร้านคอมพิวเตอร์ เจ้าของอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ตอนนั้นต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง
ส่วนตัวผมก็อันดับแรกคือหนึ่งเรื่องเวลา
ครับ
ลูกน้องเองมีมีจริงครับแต่ปัญหาของลูกน้องคือเขามาไม่ค่อยตรงเวลา
อ่า ละ
แล้วผมก็ต้องปิดร้านเปิดร้านคอมพิวเตอร์ก่อนอันดับแรก
ครับ ครับ
แล้วก็ปิดร้านอินเทอร์เน็ตตอนประมาณตีสี่
อ่า
ซึ่งต้องดูแลคนเดียว
ครับ ดูว่าคำว่าเป็นเจ้าของกิจการนี่ฟังเผินๆดูดีนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่พูดถึงว่าพอลูกน้องมาไม่ตรงเวลาเราก็ต้องดูแล
ครับ
เปิดร้านและปิดร้านเราก็ต้องรอปิดด้วย
ใช่ครับ
นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะมองแค่ว่าความสวยหรูอย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช่
เราก็คงต้องมองในปัจจัยอื่นด้วย
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าในฐานะของคนเคยผ่านประสบการณ์การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ ทำไมทั้งสองท่านจึงตัดสินใจเลือกมาทำธุรกิจ Giffarine ไปด้วย เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาหาคำตอบกันครับ
ธุรกิจเนี้มันไม่ต้องลงทุน
ครับ
มันสามารถมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้
ครับ ครับ
และเราก็ลงมือทำแค่ขยายกิจการโดยการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค
อ่า
ครับแล้วก็สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีมรดกตกทอดให้ลูกอีก
อ่า
ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ปลดไม่ลดด้วย
ครับ
ซึ่งเราก็ตื่นเต้นกับมันจริงๆครับใช่ก็เลยตัดสินใจทำเลยจากความสวยงาม
ครับ